เพราะมันเหลือแค่สองพันก็ครบแสนละ มา มาอีก มาเถอะสวยมาสองกระดานอย่างนี้สองกระดานอย่างนี้ก็หรูดีทุกคนนะมาอีกสองหมื่น
คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปร่าเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ย
สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมเอาแต่ปันนี่เราก็มาอยู่ในเกม Double Fortune นะทุกคนนะ มาวันนี้เราก็มีทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะทุกคนนะไม่ต้องตกใจนะว่าวันนี้เราจะไปล่าเงินแสนบาทกันนะทุกคนนะ มาเริ่มที่เป็นหกสิบบาทกันดีกว่านะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะทุกคน ดูดิว่าวันนี้เราจะได้เงินแสนหรือว่าเราจะขาดทุนนะทุกคนนะ มา อ้าวยังเงียบอยู่นะป้าเปิด auto ไปสิบครั้งนะทุกคน โอ้โห มาสองร้อยแปดสิบแปดบาทโอ้โห มาอีกมา มาโหมาหาดอกนี้นะทุกคนนะมา มาอีกห้าร้อยสิบบาทนะ โอ้โห มันเงียบไปนะทุกคนนะมาเปิด auto ไปอีกสิบครั้งมา มา โอ้โห โอ้โห เอ้ยโอ้โหดอกนี้มาว่ะทุกคนนะได้อยู่นะทุกคนนะดอกนี้นะมาห้าพันหนึ่งเลยนะทุกคนโอ้ยดอกนี้ถือว่าได้อยู่นะ อือหือ bet หกสิบนะตอนนี้นะทุกคน อ่าฮะ แล้วก็เงียบไปอีกแล้วทุกคน โอ้โหสี่ห้าบาท เอ้ยดอกนี้มาอีกแล้วโอ้โหมาอีกพันสี่ทุกคนนะโอ้โห มา ดูดิวันนี้เราจะได้เงินแสนหรือเปล่านะทุกคนนะ มา bet ร้อยยี่สิบดีกว่าทุกคนนะมา ดูดิว่าจะขาดทุนหรือได้กำไรนะวันนี้นะ เราจะได้จับเงินแสนกันหรือเปล่าทุกคน โอ้โห เอ้ยมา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 โอ้โหหลอกกันได้นะทุกคนนะโอ้โห มาเข้าโอ้โห scatter มาสองตัวอีกแล้ว โอ้โห ดูเริ่มเงียบไปแล้วทุกคนเอ้ยมาเถอะมาเถอะขอร้องขอร้องขอร้องสวยโอ้โหมาฟรีเข้าอย่างนี้ทุกคนนะ bet ร้อยยี่สิบบาทนะทุกคนนะโอ้โหดูดิรอบนี้เราจะได้เท่าไหร่กันนะกับฟรีครั้งนี้นะทุกคน bet ร้อยยี่สิบบาทนะตอนนี้นะ หาบวกมาหนึ่งนะ เอ้ยมาเข้าสองหน้าพร้อมกันให้หน่อยมา เข้าพร้อมกันให้หน่อย เอ้ย อย่างเงียบแบบนี้สิ โอ้สวยมาเอ้ยมาว่ะทุกคนนะว่ะ มาดอกนี้เราก็ได้มาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทนะทุกคนนะ โอ้โหได้อยู่ได้อยู่โอ้มาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดอกนี้มาหมื่นหกโอ้โห มา เอ้ยมาอีกรอบมาอีกรอบอ้อเฮ้ยมาได้มาบวกหนึ่งนะทุกคนนะ มาขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกรอบขอสองหน้าอีกรอบ มาสวยโอ้โหได้ดั่งใจอยู่ถึงเกยโอ้ยมาอีกห้าพันสอง โคตรสุดนะทุกคนนะ เอาได้มาบวกอีกหนึ่งเฮ้ย โอ้โห มา อีกห้าร้อยหกสิบสี่บาท มาเราก็ได้เงินรางวัลรวมทั้งหมดสามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบบาทอ้าวเฮ้ย มาตอนนี้ก็ได้มาครึ่งแสนแล้วนะทุกคนนะ เราจะได้แตะแสนแล้วทุกคนนะเราจะได้แตะเงินแสนกันแล้วโอ้โหดอกนี้มาอีกว่ะทุกคนนะ โอ้โหมาอีกเก้าพันเจ็ดโอ้โห แตกโคตรสุด โอ้โห มา เพิ่มเบ็ดกันดีกว่าทุกคนนะ อะไรดีสองร้อยสี่สิบดีไหมมาร้อยห้าสิบนี่แหละไม่กล้าเสี่ยงเยอะนะทุกคน มา โอ้โห มาขอเถอะ มาเถอะมาเปิด auto ไปเลยทุกคน โอ้โห โอ้โหสวยมาดอกนี้ทุกคนนะดอกนี้มาอีกแปดพันบาทโอ้โห มาอ๋อ scatter เข้าอีกอย่างนี้โอ้โหมาฟรีอีกแปดครั้งทุกคนนะ ดูดีดอกนี้ว่าเราจะได้เท่าไหร่กันนะกับทูเอกับ bet ร้อยห้าสิบบาทของเราทุกคน โอ้โหเปิดมาสองพันหก มาอีกสองหน้าอย่างนี้โอ้โหสวยดีจังหวะนี้ทุกคนเอ้ยโอ้โหหมื่นหกหมื่นหกเลยนะทุกคนนะเกือบแสนแล้วเกือบแสนแล้วเกือบแสนแล้วทุกคน เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้โห มาสองหน้าหน่อยของหน้าหน่อยสองหน้าหน่อย โอ้โห มาได้มาบวกอีกสอง โอ้โห มาอีกสี่ร้อยสิบสองบาท เอ้ยโอ้โห มาเข้าสองกระดานพร้อมกันให้หน่อยมา โอ้โหแปดพันหก ดอกนี้ทุกคนนะดอกนี้มาอีกแปดพันหกโอ้โห มาเราก็ได้เงินรางวัลรวมทั้งหมดสามหมื่นบาทเลยนะทุกคนนะโอ้โห ในที่สุดนะทุกคนนะเกือบแสนแล้วนะเอาฟรีเข้าอีกแล้วทุกคนเอ้ยโอ้ยฟรีติดสองรอบติด โอ้โหมา โอ้โหรอบนี้ต้องได้แสนแล้วทุกคนนะเพราะมันเหลือแค่สองพันก็ครบแสนละ มา มาอีก มาเถอะสวยมาสองกระดานอย่างนี้สองกระดานอย่างนี้ก็หรูดีทุกคนนะมาอีกสองหมื่นโอ้โห ครบแสนแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห มาอีก มาโอ้โหทะลุไปแสนแล้วนะทุกคนนะทะลุแสนไปแล้วนะ โอ้โห โอ้โหมาบวกอีกหนึ่งแล้ว โอ้โหสองกระดานสองสองกระดานได้หน่อยมาโอ้โหมา มาทุกคนนะมา อืมมาอีกหมื่นสามโอ้โหดูกำไรทุกคนเอ๋ยในที่สุดนะ โอ้โหกะมาเอาแค่แสนเดียวตอนนี้ได้แสนกว่าเลยทุกคน โอ้โห มา รอบนี้เราก็ได้เงินรางวัลรวมทั้งหมดสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทนะทุกคนนะ มาเอาโอ้โห อุตส่าห์จะพอแล้วดู ทุกคนดู โอ้โหว่าจะพอฟรีเข้าอีกโอ้โหสงสัยไม่อยากให้พอนะ มาอีกสองพันหนึ่ง มาอีกเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็บวกอีกหนึ่งนะทุกคน มาสองกระดานพร้อมกันอีกรอบให้หน่อยมา มาขอแค่รอบเดียวก็พอละ มาโอ้โหพันสี่ เฮ้ยโอ้โห ขอสองกระดานพร้อมกันอีกรอบนึงเนี่ย มาสวยมาได้อย่างใจนึกเลยนะทุกคนนะ โอ้โหมาอีกหกพันสาม โอ้โหแล้วบวกอีกสองอีกอ้อโห มันจะแตกง่ายเกินไปนะบางทีนะ อือหือแล้วดอกนี้มาอีกขอรอบเดียวได้สองรอบเลยนะทุกคนนะโอ้โหมาอีกหมื่นแปดเลยนะทุกคนนะ โอ้โห กำไรมันแบบมันแบบ พูดไม่ออกอะทุกคนนะโอ้โห มาหาสองกระดานอีกแล้วทุกคนสองกระดานอีกแล้ว โอ้โห มาโอ้โห ดูได้มาบวกอีกสองอีกแล้ว โอ้โหบวกเข้าง่ายมากทุกคน โอ้ยมาอีกหนึ่งพันนะ อ๋อเราก็ได้เงินรางวัลรวมทั้งหมดสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเลยนะทุกคนนะ มาดูกำไรทุกคนนะโอ้โห มาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นใจให้ผมกันด้วยนะ